พร้อมไหมคะพร้อมค่ะอุ้ย <Taylor. S 2> ไม่ได้ยินเสียงเลยพร้อมครับเอานิ้วชี้เลยเสียงดังหน่อยได้ไหมัยะิว์์เบลล์ตเอ่เอคเอเล็บเอเดียไม่กี่ A อเอ็ครับ A อไอเอ็นชิ้นที่ปอเก่งมากหน้านี้ได้ไหมคะได้ได้อาได้โชว์เลย <Pen cil. S 2> เสียงดังนิดน,นึง the the. the pencil the ruler the crayon the book the today the l e m โอ้โหมีอีกนะมีอีกไหมคะ what is it an อเ p อปออันนี้ได้ไหมคะไอ้ I ได้ได้หรอไอ a v e t ดทูไอ s I have t ดทู a อ s I ไอ v เ t w ดทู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  o t เออทูทูเห็ดคไอ่เดทูเล็ดไอ่เห็ดไอ่เดเทฟิงเกอเก่งมาก หเก่งจังเลยค่ะหน้านี้ไม่ต้องอ่านเอาหน้านี้เลยมามีอยากฟังหน้านี้ก่อนเสข้อนี้ก็คอตัวนี้ได้ค่ะ i b can fly i can fly can fly I don't can r n i i can s m a m b can swim I'm side down ค่ะอ่ะแพทอะไรดีคะแพทเบิร์ดแพทเแพทรบิแพท เพดเบบี้โดนเพดไลออนค่ะ I like I like food I like cake I like banana I like apple I like ice cream I like food เก่งมากโอ้โหอ h าแฮ hat, ได้ไหมคะอ h าแฮหน้านี้หน้านี้อ h าแฮทได้อ่ะลองดูสิคะอ่าแฮทออนไมไม่ได้ยินเสียงเลยอ h าแฮทออนมาเหอ่ะ On my hair. A beat on my hair. Oh no. I see it on my hair. My head. <laughs> <I hate. Lulule. laughs> my <Nulule>. hair. <laughs> mm -hmm. Ah. Oh, Aniga. I I, huh? I see. I can I can say hello. I can say hello. Hi. Hi. I can say thank you. I can say bye bye. Goodbye. I can say is is, uh. is a ah, small dog. Is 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 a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 h. small dog. Don't do Is is a dog. Is is a small small dog. It it. about a a small brown dog is in her bed พอได้ไหมคะโอ้โหอะปบมือให้ตัวเองก่อนนะหันหน้ามาหันมานหน่อยค่ะ เก่งมากชื่อน้องอะไรคะน้องพีพีน้องพีพี How old are you I am four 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 l e t all เก่งมากง่วงนอนแล้วใช่ไหมใช่หนุงง่วงแล้วใช่ไหมคะมามีให้จุ๊บติ๊งก่อนเลยมาเก่งมากได้คะ่ะ